สวัสดีครับ จากร้านอุปกรณ์ Garmin ครับ วันนี้มาดูกันเคสสำหรับ VENU นะครับ อันนี้จะเป็นตัว VENU นาฬิกา รุ่นใหม่ของ Garmin ในตอนนี้นะครับ ก็จะมีจอโค้ง ให้เห็นด้วย นิดนึงนะฮะ และส่วนในส่วนของเคสนี้นะครับ จะเป็นเคสแบบ ที พี ยู เนื้อนุ่มไม่ขูดเครื่องนะครับ ก็มาดูวิธีใส่เบื้องต้นสำหรับเคส VENU นะครับ ก็วิธีใส่นะครับ ใส่เข้าไปง่ายๆเลย ใส่สวมเข้าไปด้านหน้า แล้วก็เอาเข้ามันจะเป็นยางครับ ใส่ไม่ยาก ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย ครับ ตัวเคส VENU มันก็จะมีด้านข้างสองปุ่ม นะครับ แล้วก็คุมเครื่องรอบเครื่อง ด้านหลังก็จะปิด จนถึง ขอบข้างหมดเลย ยันขาด้านล่างครับ ตัวปุ่มด้านข้างก็กดได้ หน้าจอก็ยังทัชได้ปกติ นะครับ โอเค ก็ท่านใดสนใจเคส VENU สามารถสั่งซื้อได้ทางร้านเลยนะครับ ร้านอุปกรณ์ Garmin หรือว่าท่านใดสนใจสายก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง ร้านอุปกรณ์ Garmin เช่นกัน